สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณภูมิคำ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวจิตราพรกันทอง
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่มคนดีศรีสังคมเมืองดอกบัวงาม
รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมมาลงพื้นที่โครงการจิตอาสา ภายใต้รายวิชาโครงการจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะทำอะไรนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ คือพื้นที่ที่เราจะทำกิจกรรมโครงการจิตอาสากันนะคะสำหรับ project topic ของเราในวันนี้ก็คือ ร่วมใจจิตอาสาพัฒนาสวนสมุนไพรณ สวนสมุนไพรคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาสอบถามเพื่อนอ้ำนะคะ ว่าเพื่อนอ้ำรู้สึกยังไงนะคะ ค่ะมีความรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ รู้สึกมีความสุขครับ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยด้วยครับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับก็มีความสุขระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
นิวคะวันนี้รู้สึกยังไงคะที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสา
ค่ะ มีความสุขค่ะ แล้วก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยนิดนึงนะคะ พี่เบนคะรู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้คะ
รู้สึกดีครับ ได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยกันเขาให้โอกาสเรามาทำความสะอาดที่นี่ ก็ดีครับได้ทำช่วยมหาลัยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์คือหนูจากอยากจะสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับปัญหาและผลกระทบในตอนนี้ของสวนสมุนไพรว่าของอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างคะ
อ๋อค่ะ ก็เป็นสวนสมุนไพรของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนาะมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเรานะคะเอ่อเราประสบปัญหาที่ว่าทางสวนเราไม่ได้มีคนสวนประจำค่ะ ซึ่งเราต้องใช้คนสวนจากของมหาลัยจากทางกองกลาง
ค่ะ
เราก็ทราบว่ามีไม่ไม่กี่คนนะเนาะนะคะ แล้วก็ ต้นไม้เราค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เราเปิดให้ทางชุมชน ให้นักศึกษานะคะทุกคณะเนี่ยได้มาเรียนรู้ในส่วนของสมุนไพรต่างๆ ที่ใช้ในการดูแลสุขภาพ แต่ด้วยความที่ว่าพอคนสวนไม่มีปุ๊บเนี่ยค่ะก็เลยขาดการดูแลนะคะ ซึ่งอาจารย์เองก็เป็นผู้สอนวิชาเภสัชกรรมไทยเนาะสอนพวกสมุนไพรเนี้ยค่ะ อาจารย์คนเดียวก็ไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงนะคะค่ะ ในการนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์เกรียงศักดิ์นะคะรักภักดีอาจารย์ผู้สอนรายวิชาจิตอาสาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเนาะนะคะ ที่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้มานักศึกษาได้มามีส่วนร่วมในการดูแลมหาลัยของเรานะคะให้สมกับเป็นมหาลัยสีเขียวนะคะมหาลัยคาร์บอนต่ำและที่สำคัญเป็นมหาลัยเพื่อชุมชนนะคะ เพื่อบริการชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มาอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ